ไปไหนมาครับวันนี้มาอาบแดด
มา ช้อปปิ้งแล้วก็
มานั่งอาบแดดพักผ่อน
มาดู สวนสนุกเขา วันหลังจะพาหลานสาวมาเล่นน้ำ ที่เขาร่มเย็นวันนี้มาไม่ได้เตรียมตัว มาช้อปปิ้งแล้วก็เลยมาวันหลังจะเอาเสื่อมาปูนอนเล่นทำกับข้าวมากิน สวยมาก นี่ตรงนี้กว้างมากเลย มันต้องเคยมานี่หนสอง เคยมาหนสอง โอ้ แต่เขาจะเปิดเป็นบางวันมันมีป้ายบอกอยู่ วันหน้ามาจะพาหลานมาเอาเสื่อมาปูนอน
ในวันนี้ไปช้อปปิ้งได้อะไรมาครับไหนดูนิ้วหน่อยครับเมื่อกี้เห็นใส่นิ้วอะไรมา ไหนดูนิ้วหน่อย ดูนิ้วหน่อยครับเอามือมาดูหน่อย
อันเนี้ยของเก่าเอามาจากบ้านของใหม่
วันนี้เดี๋ยวนี้ช้อปปิ้งกระจายเลยนะวันละ 3,000
เงินฟรีกูจะเที่ยวให้หมด ถ้าเงินสดกูจะเก็บ
วันนี้ไปได้อะไรมามั่งครับ
คือของพวกเนี้ย เขาเหมือนก็ลงจำนำเหมือนกับ เขารับซื้อของเก่าเรามาดู
เอาใส่เลยครับใส่นิ้วเลยแหวนใส่นิ้วเลย
ว่า
แหวนใส่นิ้วเลยครับแล้วก็ เดี๋ยวโดนปล้นรีบใส่ โอเคครับ ไหนมือมาโชว์หน่อยครับสองมือได้กี่วงแล้วครับวันนี้ โอเคครับสองมือสองมือสองมือครับโอเคสองมือ โอเคครับเต็มนิ้วแล้ว
อันนี้หู อันนี้ของเก่า เอามาจากบ้าน
อยู่เมืองไทยไม่ได้อยู่เมืองไทยโดนปล้นนะครับ
แล้ว
ไหนดูนิ้วอีกรอบครับนิ้วมือสองมือคว่ำมือลงสองมือครับ อ้าวหมอคว่ำมือเฉยๆสองมือโอเคครับ ดูหน่อยมีอะไร
อัน
เอามือสองมือครับสองมือสองมืออยู่เฉยๆสองมือสองมือ
นี้มันเป็นประจำวันเกิดตัวเอง
โอเคครับ อ๋อโอเคครับ
ของที่ ต่างประเทศเนี่ย เราเที่ยวเช็คเราเที่ยวดูตามร้าน บางคนเนี่ย มาจากเมืองไทยมาจากต่างประเทศอื่นๆเข้ามายังไม่รู้ว่าจุดท่องเที่ยวอยู่ที่ไหนแล้วก็ไม่มีบางคนไม่มีปัญญามาเที่ยวแต่นี่เห็นมากแล้ว แล้วก็มานั่งกินหมากอยู่นี่ด้วย คือความสุขโอ้ได้รองเท้า
โอเคครับพบกันฉบับหน้าครับ